It's okay?
นะ
It's okay?
Yes. Uh, downstairs my shop sell
Oh, skirt too?
noodle, chicken noodle, pork noodle, meat noodle.
Okay.
<laughs> But this I come to live show in Facebook Live, so people come to eat.
Ah, okay.
This certificate doctor. Thank you.
Thank you.
Yes. ไฟลุกเลยค่ะ ไฟลุกเลยนะคะ มากินได้เลยร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะคะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มากินได้เลยเที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นจ้าเนี่ยชุดละหนึ่งร้อยบาทมากินได้เลยจ้านี่ไฟลุกเลยดินี่นี่คุณผู้ชมดูเลยไฟลุกไฟลุกเลยก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้าดูเสียมีน่องไก่นะคะมีข้อไก่มีตีนไก่นะคะมีมะระนี่เห็นไหมคะมีมะระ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 นี่เดี๋ยวไฟลุกเลยค่ะดิฉันนะกลัวกลัวไฟมันจะลุกใส่หน้าดิฉันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะข้อไก่ข้อไก่กระเทียมเจียวโอ้ยน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะเห็นไหมคะก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้ามากินได้เลยชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทโทรมาก็ได้ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาก็ได้นะคะ at leena dot gang at leena dot gang ไลน์มีแอดนะคะ L E E N A dot G A N G at leena dot gang ค่ะไลน์ชื่อข่าวโหดค่ารถคิดตามระยะทางนะคะมานั่งกินที่ร้านก็ได้ค่ะนั่งกินได้แล้วนะคะนั่งกินได้แล้วค่ะชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกนะคะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองค่ะมากินได้เลยค่ะเห็นไหมคะน่ากินฝุดฝุดน่ากินฝุดฝุดนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้ากระทะทองคำแชมป์ครับแชมป์มากินเลยครับผมนี่เห็นไหมคะเดือดฝุดฝุดเดือดฝุดฝุดเดือดฝุดฝุดเห็นข้อไก่ไหมคะข้อไก่เอ้ย อืม อุ้ยไฟลุกเลยไฟโดนเลียมือแม่เลยก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้า สั่งไปกินที่บ้านก็ได้นะจ้าค่ารถกินตามระยะทางค่ะโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ไอ้นัทนันมากินเลยลูกรักไอ้นัทนันมากินเลยลูกรักของแม่มากินเลยจ้าลูกรัก นี่ค่ะดูสิมีทั้งน่องไก่นะคะตีนไก่เห็นไหมคะตีนไก่ตีนไก่น่องไก่ข้อไก่นะคะอร่อยสุดๆมีมะระเห็นไหมคะ อือ ชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้าร้านแคนนาบิกแคนนาบิกอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้า เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็นมากินได้เลยจ้าสั่งไปกินที่บ้านก็ได้ค่ารถคิดตามระยะทางนะจ๊ะ อืม นี่ไงใส่มะระเยอะๆนี่มะระเห็นไหมคะตีนไก่เห็นไหมคะตีนไก่เห็นไหมคะนี่นี่น่องไก่เห็นไหมคะน่องไก่เห็นไหมคะข้อไก่เห็นไหมคะข้อไก่ข้อไก่เห็นไหมคะอุ้ยไฟลวกมือค่ะไฟลวกมือเดี๋ยวแม่ค่อยกินให้มันเดือดฝุดๆก่อนให้มันเดือดฝุดๆก่อนนะคะ อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้านี่อุ้ย ไฟ มากินได้เลยจ้าร้านแคนนาบิกแคนนาบิกแคนนาบิกชุดละหนึ่งร้อยบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทจ้า ร้านแคนนาบิกอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจั๊บหมูกรอบน้ำผลไม้ปั่นจ้า น่ากินไหมคะโอ้โหน่ากินฝุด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 เลยค่ะคุณผู้ชมฝุดฝุดเลยเห็นไหมปะฝุดฝุดเลยน่ากินฝุดฝุดน่ากินฝุดฝุด มาเจี๊ยบเจี๊ยบมากินเลยจ้าเจี๊ยบวรวุฒิมาเลยจ้า <laughs> น่ากินไหมน่ากินไหมเดี๋ยวให้ไฟไฟมันเดือดฝุดๆมันลามมือแม่แม่ยังไม่กล้ากิน อืม มาเลยจ้ามาเลยจ้าลุงนภาลุงนภามากินเลยจ้าเนี่ยเมื่อกี้แม่เอาช้อนไปไปตักไฟมันลามนิ้วมือแม่ไง เดี๋ยวให้ไฟมันดับก่อนแต่มันน่ากินนะเดือดฝุดๆไฟลุกแบบนี้เดือดฝุดๆอ่ะน่ากินมากๆเห็นไหมปะ เดือดฝุดๆไฟลุกแบบนี้เลยน่ากินกิน <laughs> ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่หม้อไฟไฟลุกจ้า เห็นตีนไหมจ้าตีนอยู่นี่จ้า นี่น่องไก่ก็มีนะจ้าข้อไก่ก็มีนะจ้า นี่ใส่มะระด้วยจ้า ขอบคุณค่ะกะแมนพีพี หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าพีพีพาราไดพีพีพาราไดภูริพัฒน์สวัสดีจ้า พีรพลพีรพลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอืมมากินเลยจ้ามากินเลยจ้า ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ไฟลุกจ้า ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะจ้านี่น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆ ปากรมากินเลยจ้าร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้า สุจิลามากินเลยนะจ๊ะ แชมป์ครับแชมป์มากินเลยลูกรักเจสุบอกขอตีนไก่ละครับอ่ะเอาตีนไปเลยค่ะเจสุ นี่ค่ะ มีข้อไก่ด้วยนะคะตีนไก่ข้อไก่น่องไก่ค่ะ ชุดละหนึ่งร้อยชุดละหนึ่งร้อยนะคะแซ่บแซ่บ แล้วก็ มีเส้นแบบนี้ให้ด้วยนะคะ มีเส้นหมี่ให้ด้วยค่ะมีเส้นหมี่ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะออกไปซื้อ ซื้อนี่ไมลอย ไมลอยอันเนี้ย แม่ซื้อมาแล้วมันใช้ได้แค่ซัมซุงไง ไอโฟน มันใช้ไม่ได้ ก็เลยจะไปซื้อที่ฟอร์จูน นี่ชาร์จแบตอยู่จะไปซื้อที่ฟอร์จูนสำหรับมาใช้กับซัมซุง เอ้ไอโฟนอันนี้ ไอโฟน สิบสามเห็นไหมปะสีทองซื้อ ไอโฟน สิบสาม จะไปซื้อไมค์ลอยเพราะบางครั้งเราไปถ่ายงานสำคัญสำคัญใช่ไหม เสียงมันค่อยมากเลยแล้วมันใช้ไม่ได้มันเสียตั้งหลายเทปแล้วเพราะตากล้องอ่ะเวลามันไลฟ์สดมันชอบเอามือไปจับข้างล่างอ่ะไปปิดบังลำโพงแล้วมันถ่ายไกล อย่างแม่ถ่ายเนี่ย ไอโฟน อยู่ตรงหน้าแม่เลยก็เท่ากับแม่พูดกับลำโพงนี้เลยแต่ว่าถ้ากล้องมันถ่ายมันก็ไกลใช่ไหมไกลประมาณเมตรหนึ่งแล้วเสียงแม่ไม่เข้า เสียงมันค่อยมากมันทำให้ บางอันที่เราถ่ายออกมาแล้วมันไม่สนุกไงมันไม่ได้ยินเสียงแม่เสียงมันค่อยไง อืม อ่ามาครับน้ำน้ำลูกรักน้ำมากินเลยจ้า มาน้ำมากินกับแม่เลยจ้าลูกรักเนี่ยชุดละหนึ่งร้อยบาทเอง เนี่ยมีน่องไก่ มีน่องไก่เห็นไหมคะน่องไก่ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ น่องไก่ข้อไก่เห็นไหมคะข้อไก่น่ากินฝุดๆเห็นไหมคะข้อไก่ น่ากินฝุดๆเลยเห็นไหมคะ น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆโอ้ยให้ไฟมันดับก่อนแม่กลัวไฟลวกหน้าจ้า มาฟ้าใสทุ่งลาเวนเดอร์มากินจ้า มากินแล้วจ้า กัญญานันกัญญานันมากินมนตรีมนตรีไม่ลอยไม่ลอยข้าวก่อนแม่ซื้อหกพันบาท อันนั้นมันสำหรับกับซัมซุงไง เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ไงเพราะว่าบางทีเราเราอุตส่าห์ไปถ่ายงานสำคัญสำคัญแล้วเสียงแม่งไม่มีเสียงไม่เข้าบางทีเราไปสัมภาษณ์ใครเนาะ เสียง นี่นี่มีนี่เส้นอะไรวะ ฮะ